กดผิดลง
ที่จริงมันต้องทอดไข่เจียวก่อน น้ำมันที่เหลือก็มาผัดผัก มันจะได้ล้างกระทะง่าย ไม่เสียน้ำมัน
อืม
ไอ้นี่น้ำมันเหลือก็ต้องตัก เก็บไม่ตักเก็บก็เททิ้ง ซึ่งมันไม่ใช่ในทาง ทฤษฎีใช่ทางปฏิบัติมันไม่ใช่ อ้าวว่าไป ทำไมกระทะมันลื่นวะ ด้านก่อน เทคนละด้านกัน ร้อนยังกระทะ
ยังให้มันไหม้ก่อนค่อยเท
น้ำมันร้อนยัง ให้ควันขึ้นก่อน ควันขึ้นยัง
ไหม้ที
ควันไม่ขึ้นยัง
อืม
ถูกไหมถูกไหมใกล้
ตูมอยู่ก็เทลงไปสักที
นี่มันจะฟูฟอง ต้องหยอก นี่ไข่มันด้านเพราะว่าไข่ไปแช่ตู้เย็น มันต้องไข่ต้องอยู่ในอุณหภูมิปกติ มันจะไม่ด้าน ถ้าไข่อยู่ในอุณหภูมิปกติมันไม่เย็นใช่ไหมเราเทลงไปมันจะฟูฟ่องกว่านี้ นี่ไข่มันอยู่ในตู้เย็นมันต้องเอามาจอดข้างนอกเขาก่อนสักชั่วโมงนึง แล้วค่อยมาเจียว เสร็จแล้วนี่เราก็แง้มดูข้างล่างสวยยัง สวยแล้วเราก็พลิก ว้าว ข้างบนนี้ยังมีไข่เหลืองๆที่ไม่สุกใช่ไหมเลยขึ้นมาใช่ไหม
อืม
เราก็ต้องพลิกอีกรอบหนึ่งสักมาก ข้างล่างงามเลยใช่ไหม น้ำมันหมดพอดีใช่ไหม
อืม
ว้าวโอ้โห เป็นอันเสร็จเอาจานมาใส่ ครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทอดไข่เจียว นี่ทำอะไร จานไหนวะ
เอาน้ำกินเหรอ กูรู้เหรอ